ครั้งแรกครับผมไป จะได้อะไรหรือเปล่าครับจังหวะนี้ได้อะไรหรือเปล่าครับเฮ้ยเฮ้ยพินเขียวยัดเข้กดครั้งแรกพินเขียวเลย โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave TV ด้วยนะครับทุกคนครับก็วันนี้เวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะครับทุกคนครับก็ตอนนี้นะผมพี่มีเพชรอยู่ประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะครับทุกคนครับก็คือวันนี้มีกิจกรรมเข้าใหม่นะครับเป็นอ่าชุดสุ่มนะหัวจันทราอะไรเงี้ยเนาะทุกคนก็ไปดูกันว่าเจ็ดร้อยเพชรของพี่นะครับผมว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมทุกคนครับโอเคครับผมก่อนจะไปสุ่มนะครับน้องๆครับเพื่อกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมกดหรือยังครับกดหรือยังโอเคครับถ้ากดแล้วนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่หน้ากิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือนะครับผมหัวจันทรานะครับผมมาดูกันนะต้องใช้พินเขียวเท่าไหร่นะครับผมหัวสีทองนะครับผมต้องใช้สี่อันนะครับผมอ่าต้องใช้พินเขียวสามอันแล้วก็ใช้ลูกแก้วเจ็ดลูกนะครับผมส่วนสีแดงนะครับผมสีแดงก็จะเป็นอ่าพินเขียวสองอันนะครับผมแล้วก็แล้วก็อันนี้ลูกแก้วห้าลูกนะครับผมส่วนอันนี้นะสีฟ้านะครับพินเขียวหนึ่งอันนะผมลูกแก้วสามลูกนะครับทุกคนครับ ก็มาดูกันดีกว่านะครับผมว่าพี่จะได้หรือเปล่านะครับผมก็น่าจะกดได้ประมาณสองครั้งนะครับทุกคน โอเคครับผมเพื่อนกันไม่เสียเวลาครับผมมากดกันเลยดีกว่าครับผมตัวนี้ฮะ หนึ่งลูกครับผมมาหนึ่งครั้งอะพี่จะกดทีละห้าครั้งเลยนะน้องนะ โอเคครับผมครั้งแรกครับผมไป จะได้อะไรหรือเปล่าครับจังหวะนี้ได้อะไรหรือเปล่าครับเฮ้ยเฮ้ยพินเขียวยัดเค กดครั้งแรกพินเขียวเลย ยัดเคทุกคนเฮ้ยเกินเกินไปครับน้องๆครับ เค พินเขียวอันแรกครับผมโอ้โหอย่างดีอะของอย่างดีอะน้องๆยัดเคดวงอย่างดีอะครับพินเขียวอันแรกเลยฮะวันนี้ โอเคครับผมมาครั้งที่สองต่อไปครับผมตรงนี้ มามาต้องมาอีกอันละล่ะตรงนี้เฮ้ยมาไหมโอ้โหไม่มาครับตรงนี้เลยไหมโอ้โหมาอันดังวันนี้อาหารมาอาหารมาโอ้โหตรงนี้เรียบร้อยครับผมครั้งที่ครั้งที่สองครับก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนะครับผมก็พินเขียวอันเดียวนะครับผมก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับน้องๆครับ สำหรับอันนี้เนาะเฮ้ยคาตานะก็สวยนะครับน้องๆครับ แต่ว่าชุดอันนี้ก็ก็เท่นะแต่ว่า อืมชุดผู้ชายไม่เท่ไม่หล่อเท่นะน้องๆครับ มาแลกชุดผู้หญิงไว้ดีกว่าไหมน้องๆครับเนาะน้องๆแต่สามอันนี้ก็ work นะอืมแต่ไม่รู้จะเสียเท่าไหร่นะผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราแลกชุดนี้ไปเลยกันดีกว่าครับทุกคนครับ มา พี่ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เนี่ยครับผมแต่พี่ก็มาลองเสี่ยงโชคนะครับผมสรุปบทไปห้าร้อยเพชรเนี้ยผมได้ก็ได้มานะครับได้มาหนึ่งอันนะพินเขียวนะ ก็ดวงโคตรดีอะครับน้องๆครับจังหวะนี้ แลกไปเลยตัวผู้หญิงนะจังหวะนี้ไปเปิดเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้พี่ก็ใส่ชุดผู้หญิงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็อย่างเท่อะครับโคตรสวยครับโคตรสวยโคตรเท่นะครับคือมันใส่กับอะไรก็ได้นะผมเดี๋ยวมาลองใส่กันดีกว่านะผมว่าใส่อะไรได้บ้างนะครับน้องก็ใส่แบบเอ่อใส่ชุดแดงไหมน้องๆนี่ใส่ชุดนี้ดีกว่าครับผมหลังขาวนี่ครับผมแล้วก็ใส่จะเป็น เอ่อกางเกงนี้นะครับผมจะเป็นกางเกงนี้ดีอ่ะได้หมดนะครับผมจังหวะนี้ ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิจังหวะนี้ มีอะไรใส่ได้บ้างก็รองเท้าก็น่าพี่น่าใส่รองเท้าหมีแหละน้องๆครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเอ้ยเท่หรือเปล่าครับสวยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็แต่งสไตล์ผู้หญิงนะผมก็พี่ก็ไม่ค่อยได้แต่งไม่ค่อยได้ใส่นะแต่ว่าพี่ก็มาทำคลิปนะให้น้องๆดูเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะใครได้อะไรนะครับผมเท่าไหร่นะครับมาบอกพี่ด้วยนะครับน้องๆครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะฮะไม่ใช่ดิเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็ขอตัว bye bye นะผมไปก่อนนะ bye bye ครับผมฝันดีครับผมทุกคน bye bye จุ๊บ